สวัสดีครับผมแมงทับภู ชาแนล นะฮะวันนี้เราก็จะ ทำเมนูของตอนเช้าของวันนี้นะครับเนาะ หลังจากไปเก็บวัตถุดิบมานะฮะเราก็จะมาทำกันเลยนะครับคือเมนูซุปมะเขือนะ เอฟ ซี เนาะ เราหามะเขือมาแล้วนะ เอฟ ซี มะเขือนะฮะเนาะ เรามาเริ่มต้นทำกันเลยนะครับผมอันดับแรกเราต้องเตรียมน้ำก่อนนะ เอฟ ซี อ่า นะครับเราต้องเตรียมน้ำก่อนนะฮะ นะครับเอาน้ำก่อนนะครับ น้ำต้มก่อนนะฮะ เอฟ ซี น้ำต้องไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าตื่นเช้ามา ไม่มีอะไรกินนะฮะนอกจากมะเขือเราหาเองนะครับเพราะว่ารถ ผมก็ไม่มีนะฮะ เอฟ ซี ก็ ขี่ไปแล้วมัน รถจักรยานไฟฟ้ากลัวไม่ถึงนะฮะก็เลยต้องหาแบบนี้นะครับ อืม เปิดไหม เราก็ต้อง อันดับสองนะฮะ เอฟ ซี ตั้งหม้อไว้แล้วใช่ไหม เราก็มาทำอ่ามะเขือนะครับกินพอประมาณนะครับกินพออิ่มนะฮะเพื่อที่จะได้กินสมุนไพรวังพายนะฮะ เอฟ ซี อ่า ต้องหั่นหั่นครึ่งนะ เอฟ ซี ก็จะได้สุกเร็วๆ เดี๋ยว ตอนเย็นแล้วก็จะซื้อเก็บไว้นะครับเมื่อรถกับข้าวมาหรือว่าได้ไปตลาดนะฮะ เอฟ ซี อ่านะครับ ลูก อ่า ที่สวนน่ะกินได้แล้วนะฮะ เอฟ ซี เอ้ย นี่บาทนะฮะ ไม่เท่านะครับ เอฟ ซี ได้เยอะอยู่นะ อ่า พอเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ เสร็จแล้วใช่ไหม พอเสร็จแล้วเราก็จะเอามาล้างนะ เอฟ ซี นะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปล้างมะเขือก่อน นะครับ ขอโทษนะ ขออภัยนะฮะเนาะ นะฮะ เราจะไปล้างก่อนนะฮะ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ แล้วก็จะใส่หม้อต้มเลยนะครับเนาะ อ่า นะฮะ เราก็จะใส่หม้อต้มเลยนะฮะ แล้วก็รอนะ เอฟ ซี อ่า อย่าลืมนะ เอฟ ซี เวลาอยากให้มันอร่อยนะฮะ เราต้องใส่น้ำปลาร้าด้วยนะครับ นิดนึงนะฮะ แต่ไม่ต้องเยอะนะฮะ เอฟ ซี แล้วก็มาคนนะฮะ เพื่อที่จะให้มันเข้าเนื้อไอ้มะเขือนะฮะ โอเคนะครับ เราก็จะต่อไปเราก็จะเก็บนะครับ เก็บมะเขือนะฮะ เอฟ ซี เก็บ อ่า เปลือกมะเขือนะฮะ เนี่ย เอาไปทิ้งนะครับผม เอาไปทิ้งขยะนะครับ เราก็จะเก็บเปลือกมะเขือนะ เอาไปทิ้งขยะ จะได้สะอาดนะฮะ เอฟ ซี นะครับนะประมาณนี้นะครับ เดือดแล้วนะฮะ เอฟ ซี เดือดแล้วนะครับ น้ำก็เดือดแล้วนะฮะเนาะรอแป๊บหนึ่งรอให้มะเขือสุกแล้วค่อยการค่อยซุปนะฮะ เอฟ ซี โอเคได้แล้วนะฮะ เอฟ ซี อ่าสุกแล้วนะ เอฟ ซี แล้วก็ปิดแก๊สนะครับปิดแก๊สอ่า จากนั้นเราก็จะเตรียมครกกับสากนะ เอฟ ซี ตำเลยนะฮะ ครับได้แล้วนะฮะ เราจะเอาพริกพริกแห้งตลอดนะฮะเพราะว่าพริกสดนะไม่มีนะครับเอาพริกแห้งเลย ใส่ไม่เยอะนะฮะ ผมจะได้รีกินอันนั้นด้วยนะฮะ นะครับ แล้วก็เอามะเขือใส่เลยนะฮะ ขยำ
ใครมาตำครกเล่นอยู่แถวนี้
อ่า
แม่ง
ฮะ
เสียงครกดังไปถึงหน้าบ้านเลยนะ
รอ
ตำอะไรเนี่ย
ยำซุปมะเขือ
ซุปมะเขือ
ใช่
โอ้ ซุปมะเขือโอ้ย
เพราะว่าปลาซอไม่อยู่ไงก็ต้องได้ทำอ่ะ
ปะซอไม่อยู่ อ๋อวันนี้อ๋อปะซอกลับบ้าน
ใช่
ก็เลยต้องทำกับข้าวกินเองเลย
ใช่
วันนี้ซุปมะเขือ
ใช่
โอ้โหกินแค่นั้นบ่อย่างเดียวนี่บ่
อย่างเดียวตอนเช้าตอนเย็นค่อยว่ากันตอนเที่ยงค่อยว่ากัน
โอ้ซุปมะเขือ เฮ้ยมันจะโอ้โหผงนัวผงนัวสองช้อนเต็ม
ช้อนขึ้น <laughs> โอ้ปลายช้อน
<laughs> ผงนัวมันน้อยไปหรือเปล่าทำไมไม่ใส่หมดนั่นเลย
ไม่เอาโอ้โห
หัวหล่อนเลย <laughs> โอ้โหแมงทับพลูทานกับข้าวนะ
มา เห็นไหม
ซุปมะเขือซุปมะเขือ อย่าบอกนะข้าวยังไม่ได้หุงข้าวเหนียวนะ
ข้าวหุงแล้ว
หุงแล้ว
อืม
นี่ครัวแมงทับพลูนะครับได้ยินเสียงตำครกมาแต่ไกลเลย ได้ยินเสียงปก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 ก็เลยเอ๊ะแมงทับพลูตำอะไรเนาะ ไก่เอาไปปล่อยแล้วใช่ไหม
มา
ไก่เอาไปปล่อยบ้านพี่พอลลี่แล้วบอก
ใช่เอาไปปล่อยแล้ว
มันยังอยู่ใช่ไหม
อยู่ไปดูไหมล่ะ
โอ้ไม่ไปหรอก ขี้เกียจไป
<laughs>
ไก่เอาไปปล่อยแล้ว
เออ
นะฮะ มีอะไรอีก ข่าวลือล่ะข่าวลือ
ไม่มี
ไม่มี
อ่าฮะ
ตามที่ <laughs> แมงกะบี้
ไม่มี
ว่านะคือไม่ใช่ใช่ไหม
เอฟ ซี เอาอ่ะแม่ถามแมงกะบี้หน่อยว่าเอาข่าวลือมาจาก เอฟ ซี คนไหน
อันเห็นข่าวลือว่าแมงแมงทับพลูไปแต่งงานคงไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่นะครับ
ไม่เกี่ยวกัน
วาเลนไทน์ขนาดวาเลนไทน์ยังอยู่ได้อยู่คนเดียวเลย
อ๋อวันไทยวันไทยยังไม่มีใครให้กุหลาบไม่ได้ให้กุหลาบใครเลย
ใช่ไม่มีสักดอกเลยครับผม
ถ้ามีก็คงจะให้แล้วใช่ไหม
ใช่
อืม สรุปแมงกับอันแมงทับพลูไม่ได้ไปแต่งงานหรืออะไรแต่อย่างใดนะครับยังโสดอยู่
ครับผม อ่าฮะ
นะครับ ยังโสดอยู่เดี๋ยวทำงานหาเงินเก็บเงินเก็บทองก่อนค่อยว่ากัน
ใช่ครับผม
อืมมีเมียสักอายุประมาณหกสิบก็ไม่สาย
อ่าฮะตอนนี้ไม่แก่เลย
ใช่ไหม เอ้ยวันเดียวก็แก่แล้วเนี่ย
เหรอ
เอ่ออีกอยู่ไม่กี่ปีก็น่าจะหกสิบแล้วเนี่ยห้าสิบหกสิบแล้วเนี่ย
อ่าฮะ จริงเหรอ
เอาเมียตอนกี่กี่ปี
ฮะ
เอาเมียตอนประมาณอายุประมาณเท่าไหร่
ก็ สิบเท่าไหร่นะสิบแปดสิบเก้าเนี่ย
นะ
สิบแปดสิบเก้า
แปดสิบเก้าอะไรตอนนี้ยังสามสิบกว่าแล้ว
เปล่า เมียเมีย
อ๋อจะเอาเมีย
เออ
จะเอาเมียสิบแปดสิบเก้า ทำไมเอาเด็กยังเลยวะ
เออ เอา
ทำเป็นเด็กเหรอ
อืม
ทำไมไม่เอาแมงเหมือนแมงกะบี้อะ
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาไม่ชอบคนอายุเยอะชอบคนอายุน้อยกว่า
เปล่าหรอกก็ตาม
อืม ถ้ามียังไงก็เลือกไม่ได้อยู่ดีถ้าเกิดชอบก็คือเอาเลย
ใช่ ใช่
เออไม่รู้ชะตากรรมมันคงจะเลือกไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ ใช่มันก็ต้องเกี่ยวกับอนาคตด้วยไง
ถูก ถูกชะตาก็คือเอาเลย
เออมันเกี่ยวอนาคตไหมอย่างเงี้ย
เออ อายุไม่สำคัญ ถ้าใจตรงกันก็โอเค
ปัจจุบันฉันรักพอนะปัจจุบันฉันรักเธออย่างเงี้ย
โอ้โหทำไมมันใส่เครื่องเยอะขนาดนี้เนี่ย
ฮะ
ซุปมะเขือนะฮะ เครื่องนี้รับรอง
ใช่
ซุปมะเขือประมาณนิดเดียวนอกนั้นเป็นเครื่องหมดเลย
ใช่
โอ้ชั้นวางของไม่ใส่ <laughs> นี่ใส่ข้าวสารมาทั้งกระสอบเลยเหรอตรงนั้นอ่ะ
เออ ใช่
โอ้มันก็เอ็นนะดิ
เอ็นตรงไหน
นั่นน่ะมันเอ็นไหมล่ะนะ
ใช่
เออ ดู เอฟ ซี ไปเอาวางกระสอบข้าวไปซะเอ็นเชียว
เดี๋ยวให้ลองชิมหน่อย
โอ้โหมีการลองชิมด้วยอ้าว
อ่า อ่า
เอาลองก็ลอง
อ่าลองลองลอง
เออ
จางจืดจืดอะไรบอกผมหน่อย
อืมโอเคนะอืม
โอเคแล้วใช่ไหม
เออได้อยู่
ได้อยู่นะ
อร่อย
โอเคนะฮะ
รสชาติกลมกล่อมอยู่
โอเคเสร็จแล้วนะครับก็ตักใส่ถ้วยก่อนนะฮะ
ไอ้ภูนี่มีฝีมือในการทำกับข้าวนะทุกท่าน แต่ก่อนเคยทำเชฟเหรอเคยเคยเป็นผู้ช่วยเชฟเหรอ
เคย
เคย อืมตอนนั้นก็โอ้ถ้าได้เมียเนี่ยคงจะต้องทำกับข้าวให้เมียกินนะมั้งนี่
น่าจะ
น่าจะ
อ่า แต่ตอนนี้ยังไม่มีไง
อ่า อร่อยอยู่อร่อยอยู่ใช้ได้อยู่
อืม
อืมซุปมะเขือเอ๊ะเอามะเขือมาจากไหนอะในสวนเรามีเหรอ
สวนสวนเรามี
มีด้วยเหรอ
มี
เออมีมีมะเขือด้วยเพิ่งรู้
อืม
นึกว่ามีแต่ต้นไม่มีลูกมันมีลูกอยู่ใช่ไหม
มา มีแล้ว มี
อืมนั่นนี่คือไม่ได้ซื้อสักบาทเลย
ไม่ได้ซื้อ
ก็คือกินเท่าที่มี
ใช่ไม่รู้จะ
พวกเครื่องพวกเครื่องอะไรก็มี
ไม่รู้จะไปซื้ออาหารกับข้าวตรงไหนไง
อ๋อ
ก็ต้องเอานี่แหละสวนนี่แหละ
โอ้โห แมงทับพลูน่าจะซื้อไข่ไว้สักแผงหนึ่งหรือไม่ก็สัก นี่เผื่อเวลาดึกๆดื่นๆจะได้ทอดกิน
โอเคก็เสร็จแล้วนะฮะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม